สั้น FC เรื่อง ผีแมวขโมยเสื้อน้องจีจี้ตอนวันคริสต์มาส ตอนเดียวจบจะเป็นยังไงไปชมกันเลยค่ะ ตอนนี้น้องจีจี้ part 5แล้วนะ หรือว่า EP 4นั่นเอง เฮ้ย ถ้าใครอยากดูแล้วไปชมกันเลยครับเพื่อนๆ โอ้ยอย่างแรกที่ฉันชอบก็คือจักรยาน จักรยานเด็ก ฉันก็คือขับได้แต่ฉันไม่ขโมย <laughs> แต่ โอ้บ้านหลังนี้ก็สวยดีแต่โทษทีบ้านฉันสวยกว่า โอ้โห จีจี้ชุดเธอสวยดีนะแต่ไม่ใช่สวยเท่าฉันหรอกอย่า อุ้ยบ้านหลังนั้น มีทีวีซะด้วย น่าเปิดโทรทัศน์เล่นจังเลย โอ้ my god อยากเล่นมากเลยเนี่ย ดูสิ ไม่ปิดกันหรอไม่ปิดไม่ล็อกประตูกันเลยใช่ไหม ห้องน้ำ เออเฮ้อห้องน้ำน่าจะน้ำเย็นมากเลยแน่ๆ ถ้างั้นขอขโมยเสื้อ น้องเจจี้หน่อยนะจ๊ะคนน่ารักได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า พวก แม่ตื่นมาต้องตะลึงแน่ๆว่าเสื้อหายไปไหน ฉันไปแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวฉันไปปล้นบ้านอื่นต่อ ละกันณวันพรุ่งนี้ เช้าแล้วไปอาบน้ำดีกว่าขี้เกียจเปลี่ยนชุดฉันไปอาบน้ำดีกว่าแฮะ โอ้หิมะตกแล้วเนี่ยฉันยังไม่กล้าอาบน้ำอีกนะเนี่ยโอ้โห เฮ้ยไม่เอาไม่เอาหนาว แล้วชุดนี้ล่ะโอ้โหยิ่งหนาวขึ้นไปอีก ชุดนี้ดีกว่าถูกใจ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งฉันขอเปลี่ยนสีตาแป๊บ เปิดตาดีกว่าสีตานี้แหละ อ้าว จีจี้ลูกทำไมเสื้อลูกหายไปไหนเนี่ย โอ้ย คุณตื่นได้แล้วตื่นมีอะไรหรอคะ เสื้อจีจี้หายเอ้ยลูก เสื้อลูกหายนะเนี่ยทำยังไงดี อย่าให้รู้นะว่าใครขโมยลูก เสื้อลูกฉันไป แหม ขอเสื้อฉันโดยไม่ ขออนุญาต แม่เปลี่ยนชุดให้เรานะจ๊ะ อย่าให้รู้นะ ว่าใครขโมยเสื้อลูกฉันไป พาลูกอาบน้ำ เดี๋ยวมาใส่ชุดนี้อีก เดี๋ยวแม่ราดน้ำให้นะจ๊ะ อ้าว ฝนตกหรือว่าหิมะตกเนี่ยอ๋อฝนตกนี่ไม่ใช่หิมะตกนี่นา ใครอยากอยู่ในน้ำนี้บ้างลึกนั้นเนี่ย ขนาดแม่ว่ายังลึกเลยนะเนี่ยโอ้โห แล้วหนูจะจมไหมเนี่ยถ้าแม่เผลออุ้มหนูเข้ามาในนี้เนี่ย ไปอาบน้ำได้แล้วจ้ะ ถูตัวไปนะจ๊ะลูกนะเปลี่ยนชุดเดิมนะจ๊ะ นี่ โมเดลลูกตื่นได้แล้วจ้ะ ไม่อยากตื่นเลยค่ะแม่ ง่วงมากเลยขนาดน้องยังตื่นเลย โอ้ย ง่วงมากเลยเนี่ย ง่วงจะไม่ไหวแล้วเนี่ย โอ้เจ็บ โอ้เจ็บ ช่วยด้วย หนูสะดุดอะไรเนี่ย อาบน้ำอีกแล้วใช่ไหม โอ้โหน้ำลึกเฮ้แต่ฉันชอบน้ำลึกโอ้โหน้ำลึกมากเลย น้ำเย็นเฉียบทำให้ฉันตื่น ว่าทำไมน้ำลึกจัง โห ลึกกว่าน้ำทะเลอีกนั่นเนี่ย ฉันมาเล่นตรงนี้ทุกวันก็ยังดี เฮ้ย น้ำลึกมากๆเลยว่าแต่ลุกขึ้นมาดีกว่า เฮ้ยไปเล่นน้ำตรงนี้ดีกว่านั่นเนี่ยไม่ลึกด้วยดีมาก น้ำตรงนี้น่าจะโอ้ยอย่ามัวแต่เล่นอาบน้ำดีกว่าแฮะ อาบเสร็จแล้ว ว่าแต่ขึ้นห้องดีกว่าแฮะ ตื่นแล้วค่ะคุณแม่ถ้าตื่นแล้วก็ไปวันนี้เดี๋ยวเราไปแจกขนมเด็กกันนะจ๊ะลูก แต่ว่ามันไม่ใช่วันฮาโลวีนนี่ แต่แม่ ไป ลองสะดุดนะลูก ใครเอาก้อนหินมาวางคะ ก็น่าจะเป็นเพื่อนข้างบ้านนี่แหละหนูจะแกล้งหนูหรือเปล่าก็ไม่รู้ ถ้างั้นไป แจกขนมกันนะลูก ได้ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยว แม่ให้เอาขนมไปแจกเพื่อนๆนะ ที่ เพื่อนเพื่อนบ้านอะ โอเคค่ะ เอาไปนะ ขอบคุณค่ะ เอาเงินไปซื้อขนมนะ แล้วอย่าซื้อขนมมากินเอง ไปแจกเพื่อนๆด้วย ค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวแม่ จะ มาดูว่าแจกได้กี่ชิ้น ค่ะ ถ้าเกิน10ชิ้นแม่ให้ไปเลย10คะแนน ค่ะ เดี๋ยวถ้าพี่เหลือเดี๋ยวมาให้น้องจีจี้ด้วยนะ ค่ะคุณแม่ เย้เย้จะได้กินขนมแล้ว วีวีนายูนาคริสต์มาสวีวีนายูนาคริสต์มาส วีวีดูนาจะคริสต์มาสวีวีนายูนาคริสต์มาส and Happy New Year เอาเงินไปทำอะไรดีนะ ฉันว่านะ เอาเงินน่ะ ไปซื้อขนมให้เพื่อนดีกว่า วันนี้ฉันเดินมาถึงนี่ แล้วฉันจะซื้ออะไรกินดี แถวนี้มีแต่บ้านคนแฮะ ไม่มีร้านขนมเลย แม่ให้งบมาแค่ 1,000 บาท มีอะไรขายบ้าง อุ้ย ร้านนั้นมีร้านอะไร เดี๋ยวไปดูสิ ร้านอะไรน่ะ อยากรู้มากๆเลย ดูสิ ร้านอะไร เดี๋ยวขออ่านก่อน โอ้ อ่าน ใกล้ๆหน่อย อ่านแป๊บหนึ่งนะ มันอ่านว่าสวีทซากุระ แปลว่าร้านขนมหวาน โอ้โห ขนมเพียบเลย เดี๋ยวถามคุณแม่ค้าก่อน คุณแม่ค้าขา ว่าไงจ๊ะหนู เค้กก้อนหนึ่งอันละกี่บาทคะ โอ้900 700นี่ละจ้ะ โอ้ ถูกมากๆเลย แล้วอันข้างบนกี่บาทจ๊ะ หมดไปแล้วตั้งนานแล้วจ้ะลูก ถ้างั้น ป้าลดให้ ป้าลดสำหรับหนูให้แค่ 100% เลยนะสำหรับเค้กน่ะ ลดเป็น เท่าไหร่คะ หนูจะเสีย กี่บาทรู้ไหม ไม่รู้ค่ะ เค้กอะ ป้าลดให้หนูประมาณ 100% เลยนะ โอ้โห ขอบคุณนะคะคุณป้า ไม่เป็นไร รวมไปเป็นประมาณ200อ่ะ200 บาทอุ้ยถูกมากเลยค่ะหนูขอก้อนหนึ่งนะคะโอเคโอเค หูได้มาแล้ว2อัน แล้วเหลือแค่ เงิน230 บาท แล้วไปซื้ออะไรกินอีกดีนะเนี่ย ไปซื้อช็อกโกแลตดีกว่า กว่าจะเดินถึงที่นี่ นานชะมัดเลยโอ้โหมีของขายเยอะมาก เค้กที่นี่ถูกกว่าอีกตั้งเยอะ มันเป็นภาษาญี่ปุ่นฉันอ่านไม่ออกหรือจีนนี่แหละไม่รู้ โอ้ทำไมขนมกาแฟซองๆทำไมมันเยอะจังเนี่ย มันคืออะไร โอ้ ร้านนี้คงขายดิบขายดีแน่ๆฉันดูก่อนว่ามีอะไรพอฉันจะซื้อได้หรือเปล่า ถามคุณป้าก่อนคุณป้าค่ะ ว่าไงจ๊ะหลาน มีของอะไรที่ไม่เกิน230บ้างคะ โอ้ เดี๋ยวป้าขอดูคิดก่อนนะ ก็จะมีเป็นข้าวปั้นแซนด์วิชโค้กกาแฟนะจ๊ะ แล้วก็มีหลายอย่างดูเมนูได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวขออ่านก่อนนะคะ จ้าจ้าจ้า จริงด้วยค่ะ ถ้างั้นหนูจัดมาเลย2ชิ้นเอาเลยจ้ะหนู เสียไปแล้ว150 บาท โอ้โห ร้านที่นี่มันแพงจังแม่ให้งบแค่นี้เอง เหลือ80 บาท เดี๋ยวไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย เดี๋ยวข้ามถนนแป๊บหนึ่งเดี๋ยวรถชน ไปเร็วๆหน่อยสิรถ ข้ามถนน ถ้างั้นซื้ออะไรกินดีเนี่ย เหลือแค่80 บาท หิมะก็ยังตกไม่หยุดเลย เอาแค่นี้พอดีไหมนะ ดีดีดี เดี๋ยวไปถามบ้านนี้ก่อนว่ามีคนอยู่หรือเปล่า อ้าวเจอน้องหนู น้องหนูทำไมต้องมา ตากหิมะแบบนี้ล่ะไปอยู่ในร่มปะ เลย นี่แหละร่ม แล้วหนูไปทำอะไรมาเนี่ย ไปเอาขนมที่พี่ซื้อให้ไปกินก่อนนะ ไม่เอาค่ะไม่เอาหรอไม่เป็นไร ถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปเอาคนอื่นก็ได้ดูแลตัวเองดีๆล่ะ ค่ะ งั้นเดี๋ยวฉันมาหาเพื่อนที่บ้านนี้ก่อน โอ้แม่บอกว่า ไม่ให้กลับเกิน4 โมงตอนนี้ก็ใกล้4 โมงแล้วเอาเพื่อนเอาขนมไปขอบคุณนะ เฮ้ยมาขอบคุณกันก่อนดีไปไหนเดี๋ยวแม่ฉันว่าเดี๋ยวฉันต้องกลับบ้านก่อนเป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะบ๊ายบายจ้าจุ๊บๆเฮ้ยกลับบ้านทันไหมเนี่ยบายจ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมา ลองใช้ชีวิตแบบ อีกี้กันนะคะทุกคน ในเพลงชาติทองสาวนะคะ มาค่ะเรามาเริ่มใช้ชีวิตกันเลย24 ชั่วโมงนะวันนี้โอเค อาจจะการแต่งหน้าหน้าตาไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะไม่แบบเขาในเกมนี้เขาไม่แต่งหน้ากันเลยไม่สามารถกรีดตาดาวได้ค่ะทุกคน แต่แล้ว เราพยายามหาเสื้อแบบนี้ทุกคนแต่หาเสื้อได้ละแต่กางเกงไม่มีค่ะทุกคนกางเกงลายเสือสีชมพูอ่ะ ไม่มีอ่ะทุกคน เราก็เลยต้องเอาอย่างนี้ไปก่อนเหมือนอยู่ไหมทุกคนน่าจะเหมือนอยู่แหละ โอเค อีกี้มันเป็นสกอยไปกับผู้บ่อยผู้พาไปสเกิร์ตอีกี้ชอบไปสเกิร์ตแต่เปลี่ยนผู้บ่อยสงสัยไม่ work ไปหน่อยค่ะ ครับพาไปกินข้าวนะคะ ครับ หิวข้าวค่ะไปครับไปกัน ไปกินข้าวกันครับ กินร้านไหนดีครับ กินร้านเชอรี่แคทก็ได้ค่ะ เชอรี่แคทนะครับร้านนี้เนาะ ค่ะ ลงมาครับ ปาครับกินข้าวเลย เลี้ยงหน่อยได้ไหมคะไม่มีตังค์ ผมไม่มีตังค์เหมือนกันครับ นะขอตังค์หน่อยได้ไหมคะ อ๋อก็ได้ครับ อ่ะให้88 เยนครับ โอ้ยจะไปพออะไรคะเนี่ยโอ้ มีอยู่ 5,000 <laughs> เยนเองเนี่ย กินอะไรดี เชอรี่ เอ้ยไม่อ่านผิดขออภัย นะคะ พิซซ่าแฮมเบอร์เกอร์สเต็ก ชีสเค้กช็อต อ่านผิดขออภัยนะจริงๆ นะคะมักกะโร มากะลองห <laughs> รือเปล่า ช็อกโกแลตนะคะทุกคน สตรอเบอรี่อันนี้ไม่เคยกินอ้อ เป็นไอติมนะทุกคน ไอติมที่น่ากินมาก คือแบบในชีวิตจริงก็อยากกินเลยอะทุกคน วู้ผู้บ่าวพาซิง อ้าโอ้ my god ชอบ เปลี่ยนผู้บ่อยจริงไหมครับ ไม่จริงค่ะ ไปแล้วค่ะวู้ ผมพาซิ่งครับ โอ้ ตอนนี้ก็มันก็10 โมงแล้วอ่ะเนอะฉันอยากหาอะไรทำสนุกสนุก ตอนนี้10 โมงแล้ว ก็มาซิ่งกันถึง12เลยสิครับ ไปะ รถชมพูใน MV นั้นไปกันไหมครับ ผมตุยแล้ว หยอกเล่นครับโอ้11แล้วฉันเริ่มหิวแล้วเนี่ย โอ้อดรถชมพูเลย ไม่เป็นไร ไปกัน ไปกินข้าวกันเถอะ เที่ยงแล้วไป <laughs> เลย โอ้ย ชนกี่รอบแล้วเนี่ย ชนแค่ไม่กี่รอบเอง ไกลถึงแล้วอยากกินข้าวที่ไหน เที่ยงกินข้าวที่ไหนดี เอาเป็น ที่ไหนดีนะ ที่แบบ เรายังไม่ได้กินอ่ะ อ๋อรู้แล้วที่ไหน เดี๋ยวให้ทายค่ะทุกคน เรารู้แล้วกินที่ไหนกินเดี๋ยวมาเจาะที่นี่ก่อนนะคะ กินที่นี่แหละค่ะทุกคน กินมาที่นี่โอ๊ยฉันจะอิ่มได้ยังไงล่ะเนี่ย ฉันไม่อิ่มหรอกคุณ โอ๊ย เอาหน้ากินกินไปเถอะ เอาไปซะ และกินให้อย่างอร่อยอร่อย โอ๊ยแล้วฉันจะกินอร่อยได้ยังไงล่ะเนี่ย ฉันจะกินของฉันโอ้ของนายดูดีกว่าเยอะเลยของฉันเนี่ยข้าวกล่องอะไรก็ไม่รู้ ฉันไม่รักคุณแล้ว เอาไป ผมมีเงินแค่นี้ถูกไหม ผมก็ไม่ได้ผิดอะไร ถูกป่ะ อร่อยมากเลยอะ โอ้ของนายดูดีกว่าเยอะเลย ก็สั่งเองดิ ไม่ โอ้ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ยไปแล้ว โอเคผมจะหารถให้คุณขับละกัน เดี๋ยวผมจะหาอยู่ จะเอารถอะไรดีจักรยานเหรอที่คุณบอกนะ ก็ได้นะ แต่ไม่เอาละกัน เป็นรถอะไรดีคุณก็วิ่งตามมาเร็วๆหน่อยได้ไหม ฮะ เร็วๆแบบ เร็วๆอ่ะผมกำลังหาให้คุณอยู่ โอ้ยอะไรเนี่ยคุณ <laughs> ละครสั้นเรื่องงานกีฬาสีไปรับชมกันเลย พี่เอาให้ได้เลยนะ สู้ๆซาซาปาทังกาปาทังกี้สู้ๆซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังกา สีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่ สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า เก๊กฮวยถ้วยใหญ่ๆตั้งไว้อยู่ในตู้เย็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็นสีม่วงก็ผ่านมาเห็น ดื่มน้ำเก๊กฮวยชากตุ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 กชากตุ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 ก ฉันจะลงไปเต้นลีด ขอเสียงกำลังใจ สีเหลืองหน่อยครับ ต้องชนะนะพี่ต้องชนะมันให้ได้ ขอกำลังใจสีชมพูหน่อยครับสีม่วง ฉันต้องชนะค่ะออกไปค่ะ ค่ะคุณ โรงเรียนบ้านหนองแคแปค่ะ กีฬาสี 2560 เริ่มได้ครับรีด เฮ้ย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 ตามไม่ทันเลย พี่ ต้องชนะ จะเข้าแล้วจะเข้าแล้วเย้ มาดิครับ เตะเลยจังหวะ ต้องเข้าแล้วแหละ จะได้แล้วนะ ขอกำลังใจหน่อยครับ ขอกำลังใจสีเหลืองหน่อยครับ จะเข้าแล้วนะครับ เย้ ตอนนี้1-0นะครับ อุ้ยทำไมสีม่วงไม่ทำอะไรเลยอะ จริงๆ อ่าฮ่าฮ่า1-0 3 ชั่วโมงผ่านไป9-2แล้วพี่เก่งมากเลย ตอนนี้ สีเหลือง เป็นผู้ชนะครับ ขอยินดีกับสีเหลืองหน่อยครับ พี่เก่งมาก โหอะไรเนี่ย เธอทำไมเธออ่อนอย่างนี้ล่ะ พี่เก่งมากเลย ใช่ บอกแล้ว ทำไมไม่ เห็นเหมือนคนอื่นเขาเลยเนี่ย จริง แพ้ก็แพ้ กากมาก ใช่แพ้ก็แพ้ <laughs> ต่อไปที่เราจะแข่ง ต่อไปนี้ก็คือ แข่งวิ่งครับ เอ๊ะแข่งวิ่งเหรอ หนูแล้วนะสิ ใช่ สู้แหละตามเขาให้ทัน โอเคโอเคจะตามให้ทันให้ได้ โอเค สีชมพูได้ออกไปแล้วครับ เฮ้ย ทำไมละช้างี้เนี่ย เฮ้ยตามไม่ทันเลย วิ่งเร็วจังต้องดักต้องดัก เฮ้ยทำไมวิ่งเร็วจังเลย จะไปถึงเส้นชัยแล้วงั้นเหรอ เจอฉัน พลัง The Flash เฮ้ยตอนนี้สีเหลืองเริ่มนำแล้วครับเริ่มนำแล้ว สีเหลืองเริ่มนำสีชมพูเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มาลุ้นกันว่าครั้งนี้จะใครไปถึงก่อนสีเหลืองนำมาไกลแล้วนะครับ โหวิ่งเร็วมาก ตอนนี้สีเหลืองใกล้ถึงแล้วนะครับสีแดงยังอยู่ที่โหลเลยอยู่ครับ เฮ้ยจังหวะนี้แหละสีชมพูเฮ้ย ต้น ทำไมเธอช้าอย่างนี้ล่ะ เนี่ย น้องชนะเลย เก่งมาก เก่งมากเลยเธอ <laughs> วิ่งอย่างเร็ว เพิ่งอยู่แค่นั้นเอง โอ้โห เก่งมาก แสดงความยินดีให้กับสีเหลืองหน่อยครับ ต่อไปที่เราก็จะแข่งก็คือ ชักกะเยอ เอ๊ะไม่สิ ใครที่เป็นลีดไปเต้นได้ ไป พี่ต้องเป็นลีดกับหนูด้วย มีสองคนใช่ไหมที่เป็นลีด โอเค ตามนั้น เบื้องหลังค่ะทุกคน <laughs> หลีดพร้อม พร้อม หลีดพร้อม พร้อม 3 4 สู้สู้ซาซาปาทังกาปาทังกี้ สู้สู้ซี่ซี่ปาทังกี้ปาทังกาสีเหลืองสู้ซ่านักกีฬาเซ็กซี่สีเหลืองดีดีเซ็กซี่สู้ซ่า สู้ซ่า เพลงอะไรต่อ ลอยฟ้าโอเค ลอยฟ้า ท้าดิน ได้ยิน เสียงสวรรค์ ปิดนรก เปิดสวรรค์ เทวดา ลงมาเชียร์ 3 4 ลอยฟ้าท้าดินได้ยินเสียงสวรรค์ปิดนรกเปิดสวรรค์เทวดาลงมาเชียร์ สู้ซ่า หมูหยองหมูหยองหมูแผ่นหมูแผ่นหมูแผ่นหมูหยอง หมูหยองหมูหยองหมูหยองหมูกระป๋องไปลงกระถาง หมูแผ่นหมูแผ่นหมูแผ่นหมูหยองหมูหยองหมูหยองหมูกระป๋องไปลงถังหมูหยองหมูหยองหมูหยอง รถตุ๊กตุ๊ก รถตุ๊กตุ๊ก รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา รถขึ้นสะพานรถลงสะพาน รถเลี้ยวซ้ายรถเลี้ยวขวา รถชักกระตุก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  <coughs> เก่งมาก ปุ้ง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  เป็น